เอาละครับขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับช่องผม ซีดโซนกันนะครับ วันนี้เรามาอ่านมังงะเรื่อง จอมยุทธภูตถังซานกันนะครับ ตอนนี้สองร้อยหกสิบอาหาร เลือดรส หลงหลง ที่นางเป็นเช่นนี้อาจเป็นเพราะพลังวิญญาณในตัว ของนางได้ใช้ไปจนหมด ถังเสี่ยวซานรีบเอา รีบเอารีบออกมาช่วยนางเร็วเข้า อะไรของเธอ น้องซานอยู่ไหนที่นี่อยู่แล้วล่ะ เช่นนั้นเขาอยู่ที่ไหนกันล่ะ ข้างบนนั้น ทำไมเขาถึง ได้ขึ้นไปอยู่ ข้างบน นั้นตั้งแต่ตอนไหน ร่องรอยเดิม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ไม่จำเป็นต้องนับหรอก ก้าวที่ เขาได้ คือ สองร้อย เก้า และสิบสามก้าวต่างหาก เอ๊ะ ใจเย็นก่อน ห้ามตกใจเด็ดขาด พี่ใหญ่ซาน แม้ว่าจะเป็นคนที่แข็งแกร่งแต่ นี่ก็น่าเหลือเชื่อเกินไป ทุกคนดูนั่น พี่ซาน พี่ใหญ่ซาน เขาก็พูดถึงแต่ไหนแต่ไร พี่ใหญ่ถังเขาแตกต่างกับพวกเราอย่างนั้นเหรอ ถึงได้ดูแปลกกว่า ชาว ถึงเพียงนี้ ดูนั่นสิ มีสายรุ้งล้อมรอบเขาไปหมดเลย ดูเหมือนนั่นจะเป็น หักเหของ แสงมากกว่า วันนี้ท้องฟ้าปลอดโปร่งเป็นธรรมเป็นธรรมดาที่เมื่อ สายน้ำกระทบแสงย่อมเกิดเรื่องแบบนี้ สายน้ำกระทบแสงนี่ พวกเจ้าไปเอามาจากไหนกันล่ะ สายน้ำที่ว่าคงเป็นเหงื่อของเขามากกว่า เมื่อหยดเหงื่อไหลริน หยดเหงื่อนั้นจะได้จับกลุ่ม เมื่อแตกออก เลยการกลายเป็นละอองน้ำ ช่าง ช่างจะไปกันใหญ่แล้ว ชักจะไปกันใหญ่แล้ว ข้าเริ่มไม่เข้าใจ กับพวก เจ้าแล้วสิ จะพูดให้ถูก จะพูดให้ จะพูดก็พูดไปเรื่องพวกนี้ เราจะคิดภาพตาม ไม่ไหวหรอก เจ้าคิดลอง เจ้าลองคิดดูว่า เจ้าจะเข้าใจหรือเปล่า เข้าใจหรือเปล่าการที่ถังซาน นั้นมีเหงื่อหยดเป็นเพราะอะไรกัน สองร้อยสามสิบหก สองร้อยสามสิบเจ็ด สองร้อยสามสิบแปด สองร้อยสามสิบเก้า สองร้อยสี่สิบ สองร้อยสี่สิบเอ็ด พวกเจ้าคงไม่ได้โกหกข้าใช่ปะ และนั่นทำไมมันเป็นสีแดงล่ะทีนี้ เลือด มันคือหยดเหงื่อโลหิต เสียงนั่น เสียงกระดูกของเขาที่หักออกมาน่ะสิ เขาคงรู้อยู่แล้วว่าเสียเหงื่อมากๆ จะใช้พลังวิญญาณเขาช่วยเหลืออยู่ตลอด ทดแทนร่างกายที่เสียพลังงานไปแน่นอน ย่อมได้ผลตอบแทนกลับคืน ข้าเองก็ไม่รู้ว่าเขาจะทนไหวได้อีกหรือเปล่า ให้ตายเถอะ ข้ารู้สึกและไร้ประโยชน์กว่าคราวนี้ ไม่รู้ว่าจะช่วยเขาได้ยังไงดี พวกเราทำได้ ตอนนี้มีเพียงพวกเรา ตอนนี้มีเพียงพวกเราเท่านั้นที่ช่วยเขาได้ หลงหลง เจ้าฟื้นแล้วเหรอ แต่ร่างกายของเจ้ามัน ไม่ต้องห่วง ข้าสบายดี แน่นอนว่าพวกเราต้องเตรียมความพร้อมไว้ก่อน หรือว่าที่เจ้าจะกล่าวก็คือเงาแสงนั่น จะกล่าวก็คือตอนนี้พี่ใหญ่ซานเขาขาดปัจจัยพลังงานวิญญาณ เราจะไปทำอะไรบางอย่าง และพวกเราจะเพิ่มความสามารถต่างๆให้แก่ร่างกายของเขาด้วย นี่พวกเจ้านะ นี่เจ้าจะพูดอะไรล่ะ พวกเรากำลังใช้สมาธิเพื่อหาทางให้กับเรื่องนี้อยู่นะ ไม่ใช่ ที่ข้าอยากจะเอ่ยก็คือ หาอะไรกินแล้วข้าจะมอบพลังส่วนหนึ่งของส่วนหนึ่งเข้าไปให้ อย่างน้อยก็มีเหลือก็ดีกว่าปล่อยทิ้ง ข้าข้าให้พวกเจ้าหมดเลยขอให้โชคดีแล้วกัน มันใช่เวลามาล้อเล่นเรื่องพวกนี้ใช่ไหมล่ะ ไม่เป็นไรพวกเราเองก็หิวอยู่พอดี ขอบคุณ พวกเราทำให้ดีที่สุด งำงำเริ่มกันเลย ระบบวิญญาณฟื้นฟู เคล็ดวิชาหอคอยเทพเจ้า ชั้นสูงสุดที่มากกว่าการสนับสนุน พวกเราไม่ใช่แค่สนับสนุนต่อไป พวกนี้คือพลังวิญญาณฟื้นฟูที่จะเหนือกว่าพวกสายสนับสนุนคนไหนๆ หมายถึงว่ามันเป็นพลังที่ไม่ได้มีไว้แค่สนับสนุนอยู่อย่างเดียวเท่านั้น ปกติแล้วการต่อสู้ระหว่างผู้เป็นสปิริตมาสเตอร์หรือยอดยุทธวิญญาณ จะได้รับการสนับสนุนที่ช่วยเพิ่มพลังวิญญาณให้แก่เขาได้ชั่วคราว แต่ด้วยสถานการณ์ที่มันค่อนข้างยาวนาน ยกตัวอย่างง่ายๆ ยกตัวอย่างง่ายๆ การจะเพิ่มพลังวิญญาณให้เขาโจมตีความรวดเร็วเพียงอย่างเดียวนั้น ต้องปรับสมดุลร่างกายให้รับต่อพลังวิญญาณพวกนี้เสียก่อน นั่นคือการขัดเกลาพลังวิญญาณที่จะปรากฏขึ้นมาและไม่สามารถอธิบายถึงหลักแหล่งของกฎตายตัวที่ว่าได้ง่ายๆ มีเทพมีเทพปราชญ์ก็ได้กล่าวว่าปกติแล้วพวกเราทุกคนมักหยิบยืมพลังมาจากที่ไหนสักแห่งที่หนึ่ง และพลังนั้นก็ส่งมอบให้แก่พวกเรา ไร้กำเนิดสิ้นสุด นี่คือทฤษฎีเท่านั้น มันคือวิชาต้องห้ามก็ว่าได้ สำหรับหนึ่งพันปีให้เหลือการทดลองวิชาลับต้องห้ามนี้อาจจะสำเร็จผลว่าพวกเราสองคนคือผู้ที่ช่วยให้มันเป็นความจริง พลังสนับสนุนของพลังการกองหนุนของเจ้าร่างพลังนี้จะหักห้ามฟ้าดินให้สำเร็จได้รับระเบิดพลิกนรก ในนามของหอหอคอยเก้าพิภพกองหนุน อีกรอบหนึ่งระเบิดพลิกนรก หอคอยเก้าพิภพ นี่พวกเขาเล่นอะไรกันนะ ข้าเริ่มไม่เข้าใจแล้ว มันคือการสนับสนุนทั้งสองฝ่ายยังไงล่ะ เจ้าจำได้หรือเปล่า เจ้าอสูรคลั่งนั่น แน่นอนว่าหนึ่งในพวกเขาสามารถฟื้นคืนพลังได้ต่อเนื่องไม่มีสิ้นที่สิ้นสุด เขาเขาแทบจะไม่จำเป็นต้องโจมตีให้มากความเพียงเพียงแค่เปิดใช้พลังนั้นไปเรื่อยๆ และเป็นขั้นตอนก็ทำให้พลังราวๆกับเทพเจ้ามาครองไว้ได้แล้ว และพวกเราก็กำลังทำขั้นตอนที่ว่านั้นสร้างสวรรค์พระเจ้าขึ้นมายังไงล่ะ ข้าชักจะไม่เข้าใจมากแล้วสิ แต่นี่เป็นปัญหาอยู่อย่างนะ เขาจะทนรับไหวหรือเปล่านะ นั่นก็พอเข้าใจแล้วว่าทำไมเขาถึงพูดแบบนั้นแต่แรก ตอนแรก ไร้สาระสิ้นดี นี่พวกเจ้าคิดอยากจะตายกันหรือไง มันสายเกินไปแล้วที่จะหยุดพวกเขา ทำทำไมถึงมีพายุหมุนอยู่ที่นี่ได้ ทำไมรูปแบบนี้มันคล้ายคลึง มันคล้ายกับว่า ขั้นที่แปด ชั้นที่แปดสนับสนุนความสามารถทั้งหมดเปิดใช้งาน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ชั้นที่เก้าเปิดใช้งานพลังวิญญาณสนับสนุนส่วนที่เหลือใช้พลังงานไป แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ขั้นที่สิบเปิดใช้งานพลังวิญญาณทั้งหมดโดยใช้พลัง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ พี่ใหญ่ถังซานขอบคุณมากๆที่คอยช่วยเหลือ ช่วยเหลือตลอดเวลาหลายปีมา นี้ พวกเราตระกูลหอคอยเจ้าแก้วเจ็ดสมบัติ จะต้องทดแทนคุณอย่างแน่นอน ชั้นที่เก้าสิบแปด เพิ่มพลังวิญญาณด้วยพลัง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยหอคอยสมบัตินี้ และพลังของข้าเราจะทำให้มันเข้าใจได้แน่ ชั้นที่ยี่สิบเปิดใช้งานพลังทั้งหมดทั้งทางวิญญาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ข้าไม่รู้หรอกว่าท่านจะจำได้หรือเปล่า ตอนแปดปีก่อนหน้านั้น จนถึง จนถึงทั้งวันนี้ที่พวกเราช่วยเหลือกันก็เหมือนดั่งวันแรก หลังจากนั้นพวกเราก็ได้ผจญภัยด้วยกัน สู้ด้วยกันก็ศึกแรก เสียสละเป็นครั้งแรก กองหนุนกันเสมอ ทุกๆคน ทุกๆความทรงจำที่มากมายของพวกเรานั้นมีมากมายเหลือเกิน อาจดูตลกบางบางอาจดูตลกไปบ้าง มันเป็นเรื่องนี้ แต่พวกเราก็พร้อมแล้วสำหรับวันที่พวกเราจะไม่รู้ว่าจนถึงวันนี้จะเกิดอะไรขึ้น เพียงแต่ตอนนี้ยังจำความได้ถึงวันนี้ที่เราได้พบกัน วันที่พวกเราอยู่ในเช็ค ใช้ชื่อโรงเรียนเดิมนะ ในงานวันเกิดที่แห่งนั้น สามสิบแปด ขั้น เปิดใช้งานพลังวิญญาณกองหนุน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ พี่ใหญ่ถังซาน พวกเรานั้นคือเช็ค พวกเราอยู่เพื่อท่าน ขั้นที่สิบ ขั้นที่สี่สิบ เปิดใช้งานพลังวิญญาณกองหนุนอีก สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขั้นที่ห้าสิบ เปิดใช้งานพลังวิญญาณแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่า ข้าจำได้แล้วว่าข้าเคยเห็นแบบนี้ตรงไหน มันเป็นตอนที่พวกเราอยู่ในสถาบัน นี่คือ เอ้า แบบจบแบบค้างเลยนะครับ ตอนที่สองร้อยหก ตอนที่สองร้อยหกสิบ ถ้าอยากอ่านก่อนใครไปอ่านที่เพจแบบเดียวนะครับ เพจบาทเดียว เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ขอบคุณที่รับชมมากเลยนะครับ